เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์โปรแกรมยักษ์เรื่องสุดท้ายของครึ่งปีแรก สุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เอฟ วัน เปิดตัวที่อเมริกาไปได้ ห้าสิบห้าจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐรวมกับทั่วโลกแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้าน พี่โอคิดว่าน่าจะได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านก็ไม่เป็นไร ข้อมูลใน ไอ เอ็ม ดี บี บอกว่าเรื่องนี้ลงทุนไป สองร้อย ล้าน หลายๆ คนคาดว่าน่าจะขาดทุนเพราะว่าสัปดาห์แรกก็ได้แค่นี้เอง แล้วสัปดาห์หน้ายังมี Jurassic World Superman ต่อเนื่องตามไปอีกอีกหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเรื่องนี้ก็อาจจะยอดตกแล้วก็ไปได้ไม่ถึง สามร้อย ล้านก็เป็นได้ แต่คุณผู้ชมครับ ส่วนใหญ่แล้วคนเขาดู ต้นทุนสร้างเนี่ยเขาจะไปบวกค่าการตลาดอีกประมาณอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุนสร้างอย่างเรื่องนี้ ทุนสร้าง สองร้อย ล้าน ถ้าบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ สามร้อย ล้าน แต่อย่าลืมคุณผู้ชมไปดูในโรงภาพยนตร์หรือยัง มันมีสินค้าจำนวนมากขนาดที่พี่โอไปร่วมงานยังมีเฮนิเก้นเสิร์ฟไม่อั้นนะครับ ในหนังเนี่ยนอกจากเฮนิเก้น ศูนย์จุดศูนย์ แล้ว ยังมีอื่นๆ สินค้าอื่นๆอีกมาก แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้จะได้เงินจากสินค้าเหล่านั้นเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างเป็นการลงทุนของ Apple ด้วย เขาไม่ได้แคร์เงินจากโรงเท่าไหร่อยู่แล้ว ราคานี้รายได้ระดับนี้ Warner ผู้จัดจำหน่ายพี่โอว่ายิ้มได้แล้วนะครับ